สวัสดีครับ นี่คลิปนี้เราพาชม Vellfire 30 กันบ้างนะครับ คันนี้ครบจบเช่นเคยนะครับ หน้า Vellfire ก็จะดุๆนิดนึงนะครับ ถ้าเทียบกับตัว Alphard 30 นะครับ พอเป็นรถสีดำนะครับ ล้อสีเทาเข้มนะครับ อารมณ์ก็จะดุๆนิดนึงนะครับ คันนี้ก็จะเป็นชุดถุงลมคันที่ 201 แล้วนะครับ กับในกลุ่ม Alphard Vellfire นะครับ เช่นเคยนะครับ คันนี้ใช้เป็นชุดถุงลมระบบ Memory ของ Magic Air นะครับ แบบมีขาเซ็นเซอร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นชุดระบบถุงลมที่แพงที่สุดแล้วดีที่สุดในตอนนี้นะครับ ช่วงล่างนะครับเป็น H-Drive S Spec นะครับ จับคู่กับชุดถุงลมทาง K-Stance เรานะครับ ล้อคันนี้ใช้เป็นตัว BC Force นะครับ ส่วนยางเป็น 245 40 20 โยโกฮาม่านะครับ แล้วคันนี้มีเบรก R35 หน้าหลังนะครับ แล้วก็จะมีพวก accessory ด้วยนะครับ ที่เราติดตั้งไปเช่น ไฟเลี้ยวข้างนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นของ AVS แท้ญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมี Welcome Light มีไฟ Daylight แล้วก็ไฟเลี้ยววิ่งนะครับ ส่วนด้านท้ายก็จะมีตัวไฟทับทิมล่างนะครับ เป็นแท้ญี่ปุ่นเช่นกันนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูงานแท้นะครับ แล้วก็มีไฟส่องป้ายนะครับ แล้วก็จะมีไฟเบรกบนนะครับ เป็น AVS แท้เช่นกันนะครับ คันนี้ก็จะมีกระจุกกระจิกในรถนะครับ เช่นพวกไฟ Ambient Light นะครับ คันเร่งไฟฟ้านะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ จบครบสมบูรณ์นะครับ ใช้ยาวๆนะครับ ช่วงล่างถ้าทำออกจากร้าน K-Stance เราไม่ต้องห่วงนะครับ วิ่งเร็วได้นะครับ แล้วก็ความหนึบกำลังดีนะครับ ไม่หนึบเกินไป แล้วก็ได้ความนุ่มนวลยังอยู่นะครับ จบคันที่ 201 ในกลุ่ม Alphard Vellfire ของชุดถุงลมนะครับ เดี๋ยวรอติดตามคันที่ 202 กันนะครับ น่าจะเป็นรถ Vellfire คันใหม่ผมเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ